ปัจจัยพื้นฐานในการดำเนินชีวิต คือพลังงานไฟฟ้า คุณนึกออกหรือไม่ว่าครั้งสุดท้ายที่ต้องอยู่โดยไม่มีไฟฟ้าคือเมื่อไหร่ เพราะในทุกๆวินาที พลังงานไฟฟ้าคือจุดเริ่มต้นของการขับเคลื่อนประเทศให้ก้าวไปข้างหน้า นี่คือแรงผลักดันที่ทำให้เราทุ่มเทและใช้ความสามารถทั้งหมดเพื่อการผลิตพลังงานไฟฟ้า เพื่อส่งกระแสไฟฟ้าเชื่อมโยงไปยังทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ด้วยความมุ่งมั่นในการสร้างความมั่นคงด้านพลังงานไฟฟ้าของประเทศ และยกระดับสู่การเป็นหนึ่งในองค์การชั้นนำในระดับสากล เพื่อความเชื่อมั่นและความไว้วางใจที่เราได้รับจากคนไทยในกิจการด้านพลังงานไฟฟ้า และสร้างความเชื่อถือต่อความมั่นคงด้านพลังงานไฟฟ้าของไทยให้เกิดขึ้นในสายตาชาวโลก การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.เป็นรัฐวิสาหกิจด้านพลังงานภายใต้การกำกับดูแลของรัฐ ดำเนินธุรกิจหลักในการผลิตที่มีคุณภาพด้วยต้นทุนการผลิตที่เหมาะสมและไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม จัดให้ได้มาซึ่งกระแสไฟฟ้า จากการรับซื้อของผู้ผลิตกระแสไฟฟ้าภาคเอกชน รวมถึงต่างประเทศเพื่อตอบสนองความต้องการการใช้ไฟฟ้าภายในประเทศ และส่งจ่ายพลังงานไฟฟ้าไปยังทุกพื้นที่ของประเทศ โดยมีเป้าหมายหลักและวิสัยทัศน์ที่จะเป็นองค์การชั้นนำในกิจการไฟฟ้าระดับสากล โดยคำนึงถึงความมั่นคงและความเพียงพอต่อความต้องการใช้ไฟฟ้าเป็นอันดับแรก พร้อมทั้งสร้างความเชื่อมั่นและไว้วางใจจากทุกภาคส่วน ด้วยกระบวนการดำเนินงานที่ไม่ละเลยสิ่งที่อาจเป็นผลกระทบ ทั้งในด้านความเป็นอยู่ของสมาชิกในสังคมและสิ่งแวดล้อม เพราะความไว้วางใจเป็นปัจจัยแรกที่ทำให้กฟผ.ดำเนินกิจการต่างๆได้อย่างราบรื่นและเป็นไปได้ด้วยดีเสมอมา การดำเนินงานไปสู่เป้าหมายที่อยู่สูงไม่ใช่เรื่องที่ง่าย กฟผ.ได้ใช้ยุทธศาสตร์ในการขับเคลื่อนองค์การเพื่อใช้เป็นแนวทางปฏิบัติพัฒนาขีดความสามารถและยกระดับมาตรฐานให้ดียิ่งขึ้น เนื่องมาจากความเจริญก้าวหน้าและการขยายตัวทางเศรษฐกิจภายในประเทศเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่สิ่งที่เราต้องแลกมาคือปริมาณการใช้พลังงานไฟฟ้าที่เพิ่มสูงขึ้น ซึ่งอาจส่งผลต่อวิกฤตพลังงานที่อาจเกิดขึ้นได้ในอนาคต เหตุผลนี้เอง การเตรียมความพร้อมเพื่อตอบสนองความต้องการใช้พลังงานไฟฟ้าให้เพียงพอ จึงเป็นสิ่งสำคัญและเป็นยุทธศาสตร์ที่ต้องดำเนินงานเป็นอันดับแรก อาทิ การปรับปรุงและเพิ่มศักยภาพในด้านการผลิตของโรงไฟฟ้า การพัฒนาโครงข่ายระบบในการจัดส่งกระแสไฟฟ้าให้มีประสิทธิภาพสูง การก่อสร้างโรงไฟฟ้าแห่งใหม่เพื่อเพิ่มกำลังในการผลิต การซื้อพลังงานไฟฟ้าจากต่างประเทศ ค้นคว้าและพัฒนาโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทน ซึ่งถือเป็นทางเลือกในการเสริมสร้างความมั่นคงให้กับการผลิตกระแสไฟฟ้า เร่งรัดการดำเนินงานตามแผนและสร้างการเติบโตจากธุรกิจอื่นๆ ด้วยการลงทุนในกลุ่มธุรกิจที่เกี่ยวเนื่อง ซึ่งได้แก่ ธุรกิจโทรคมนาคม ธุรกิจวิศวกรรมและการก่อสร้างโรงไฟฟ้า ธุรกิจวัตถุพลอยได้จากการผลิตไฟฟ้า ธุรกิจเดินเครื่องและบำรุงรักษาโรงไฟฟ้าให้กับบริษัทเอกชนและประเทศเพื่อนบ้าน เสริมสร้างศักยภาพของบุคลากรและสร้างผู้นำรุ่นใหม่ โดยการปลูกฝังทัศนคติที่ดีและการฝึกอบรมทักษะในด้านต่างๆ โดยใช้ค่านิยมขององค์การเป็นบรรทัดฐานและมีการดำเนินงานที่เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งมีจุดประสงค์ที่ต้องการพัฒนาศักยภาพบุคลากรให้เป็นที่ยอมรับและเกิดความเชื่อมั่นต่อผู้ปฏิบัติงานจากกลุ่มธุรกิจและบุคคลภายนอกทั้งในด้านทักษะและคุณธรรม นำประโยชน์คืนสู่สังคม ด้วยความรับผิดชอบและจิตสำนึกของการมีส่วนร่วม แนวทางมาตรฐาน ไอ เอส โอ สองหมื่นหกพัน ซึ่งประกอบไปด้วยการดำเนินงานในด้านต่างๆ ซึ่งมีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับสังคมและสิ่งแวดล้อม นี่คือแนวนโยบายการกำกับดูแลกิจการที่ดี และเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับแนวนโยบายของภาครัฐ ซึ่งเป็นกลไกสำคัญในการสร้างความเชื่อมั่นทั้งจากภายในและต่างประเทศ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย คือองค์การที่มีภารกิจด้านพลังงานไฟฟ้าของประเทศ ที่นี่เราทุกคนร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ด้วยหลักธรรมาภิบาล และให้ความสำคัญกับสังคมและสิ่งแวดล้อม เพราะเราคาดหวังที่จะเป็นเสาหลักด้านพลังงานไฟฟ้าของประเทศ ที่ได้รับความไว้วางใจ รวมถึงความเชื่อมั่นจากสาธารณชน ด้วยมาตรฐานและคุณภาพที่นำไปสู่การยกระดับเป็นองค์การชั้นนำระดับโลก ที่เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาติ